กูขอให้มึงรวยรวยขอบพระคุณมากค่ะพี่หนูอยากรวยมากเลยพี่หนูอยากใช้เงินอิสระจะทำอะไรก็ได้กูจะหุงข้าวให้จิ้งจกวันละกี่มื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ รวยกับเงินไม่เหลือหรอกพี่สงขี้สงสาร แล้วก็ไปเจออะไรที่มันน่าสงสารอย่างเงี้ย เจอแมวโดนรถชนก็ถ้ามันยังไม่เน่าสดๆก็เก็บศพไปเผา เสียอีก 4,000 ค่าดำเนินการค่านู่นค่านี่ เนี่ยเสียเงินไปกับอะไรก็ไม่รู้อะ ปล่อยให้มันตายๆเน่าๆไปก็จบๆเหมือนศพอื่นแต่พอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่า ถึงเราไม่ได้เป็นคนชนเราอย่างน้อยเราเอาเขาไปทำพิธีก็ ดีที่สุดแล้วอะ เนี่ยแล้วก็เงินเสียอะไรก็ไม่รู้ คือมันดูไร้สาระนะแต่มันแค่แบบสำหรับบางคนมันไม่อยากก้าวผ่านของแบบเนี้ย ฝนได้หลายหลายถ้าพี่ไปดูคลิปเก่าๆหลายชนิดมากเลย มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ย เอา เหมียวไอ้เหมียวเนี่ยแหละ ไปถวายไปทำฌาปนกิจนะคะ แล้วพระแม่งขำ ฝนชักซองออกแม่งเลย ยอมบาป พระเหี้ยอะไรมึงมาขำแบบนี้วะ คือมันเป็นความเป็นความตุยไม่ว่าสัตว์นั้นที่ฝนเอามาเนี่ยจะเป็นสัตว์ชนิดไหนมันอาจจะดูตลกอย่างปลาคาร์ฟอย่างเงี้ยกบอย่างเงี้ยตัวเหี้ยอย่างเงี้ย ฝนไม่ตลกนะเว้ย ถ้าอะไรที่ฝนเอามาทำพิธีอ่ะ ถึงฝนไม่ได้เลี้ยงเขาถึงจะบังเอิญเจอ แต่พระเหมือนกับแบบเหมือนโอ้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โห วันนั้นอะ พระ4 รูปมั้ง ฝนก็กะใส่องค์ละ500อ่ะ กูก็สุดเหมือนกันนะ ผ้าไตร4 ผืน ดอกไม้เอ่ยกูโปรยเองซื้อมาฉีกโปรยเองซื้อกระบะมาทุกตัวเลยทุกชนิดเลยปลาคงปลาคาร์ฟกูทำหมดแหละ เผาทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่มาคงมาขำแม่งแค่เป็นอะไรที่แบบโอ้ยฝนวันนั้นน่ะฝนพอแกเริ่มสวดปุ๊บเขาก็พอขำแบบ ขำอ่ะแล้วไอองค์ข้างๆมันก็ขำคือวัยรุ่นเนาะ เขาก็ตาลปัตรบังหน้าฝนก็ แม่งยังแบบขำจนตัวสั่นอ่ะ แล้ว ฝนก็เลย โอเค เริ่มไม่พอใจแล้ว ชักซองแม่งเลย ไปหลวงพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเข้ารถแป๊บหนึ่ง หาแบงค์ร้อยหรือเศษๆอะใส่แม่งเหลือองค์ละ100จบ จะไม่ใส่ก็น่าเกลียดเข้าใจว่าเพราะมันมีซองอยู่ก็เลยชักออกแม่งเลยแม่งเหี้ยหมั่นไส้ขำดีนะ <laughs> เหี้ย มันโกรธอะเข้าใจว่าไม่ชอบอะ มันเป็นเรื่องที่แบบโซแซดอะ แล้วก็นั่นแหละ มีรอบเดียวที่แบบขำหลังจากนั้นก็เปลี่ยนวัดแม่งเลย ไม่ไปอะค่ะ เจ๋ง <laughs> แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอส่วนใหญ่มันก็มาตุยที่มือฝนนะบางทีก็ช่วยอย่างตัวเหี้ยอย่างเงี้ยเราฝนเราไม่ได้เหยียบหรอก ฝนเห็นว่ามันยังมันลิ้นแลบแลบลิ้นแล้วล่ะ มันก็แบบเนื้อกระตุกอะ ลูกตัวเหี้ย ฝนก็รู้ละโอเค แม่งช่วยไม่น่าจะได้เพราะว่า มันกระตุกอะหลายเฮือกอยู่อะฝนก็ห่อเลยเสื้อส่วนใหญ่เอาเสื้อทหารไปติดรถใช่ป่ะก็คุมมันเพราะกลัวเล็บมันมีเชื้อโรคใช่ป่ะ รักษาโรงพยาบาลคงไม่รอด นะคะแล้วมันก็ตุย แล้วฝนก็ ให้พระทำพิธีให้เหมือนกัน นะคะ นั่นแหละ เขาก็อย่างน้อยก็ได้สวดส่งทำพิธีไป แล้วก็กรวดน้ำลงดินตามธรรมเนียมนะคะ ไม่ครับโดนรถชนครับ น้องตัวเฮียโดนรถชน ใช่ ก็มีหลายอย่างเหมือนกันสัตว์แปลกๆ <laughs> ถ้าไปดูในโปรไฟล์ล่างๆเลย ก็จะเยอะหน่อย นกเนิก เอาหมดอะ ไม่ได้แบบ แม่งเชื้อโรคนกไป จับมันแม่งเชื้อโรคไม่สนใจนกมันก็ไม่ได้อยากเลือกเกิดมาเป็นนกนะรู้ป่ะ มนุษย์เราไปลุกลานที่ของมัน มันก็เลยไม่มีที่อยู่ มันก็เลยต้องมาอาศัยมนุษย์ เพราะประชากรมันเยอะขึ้นก็เหมือนมนุษย์อะ ตีกันแม่งทุกวันเลยออกมาแม่งลูกมาตามยั้วเยี้ยลูกบางคนก็ไม่ได้ เป็นเดนสังคมซะด้วยซ้ำ เพราะพ่อแม่มีด้วยความไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คุ้มครองมั่งอะไรมั่งมันก็เกิดการแพร่ระบาดก็ไปแบบลุกลาม คืออาณาเขตกันอะไรเงี้ยถ้าเราเปรียบกับมนุษย์ระหว่างสัตว์กับมนุษย์นะแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยพาเป็นยานพาหนะแบบ เป็นพาหะนำเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่อยากเกิดมาเป็นนกหรอก แป๊บนะสุดหล่อมันจะลงว่ะ แป๊บนะ